ค่ะ
มาตอนหน้าบ่นี่
สาวไทบรูมุกดาหารเด้อค่ะมื้อนี้สิมา นี่สอนมาสอนลูกเขียดลูกกบเนาะพี่น้องเนาะนี่ อุปกรณ์เฮา
สอนแบบ
นี่เด้อค่ะ เด้อนี่เด้อ
อาจจะ
เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งวิธีสอน พี่น้องบางคนก็อาจสิสอนบ่เป็นนี่เฮาใส่สวิงอันนี้เอิ้นสวิงเด้อพี่น้องเด้อมามามาตามมาตามมาตามมา อันนี้เด้อน้องเฮาสิสอนนะพี่น้องนี่เด้อค่ะเด้อน้องเฮาน่ะ
เจ้าก็ไม่ได้สอนเลย
โอ้น้ำห้อนตีนเด้ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อป้าบมาบาทหนึ่งหามเอ้ยมีแต่ขี้ต้มเอาไหมเอาไหม
เอามึงอย่าเฮ็ด
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
มึงอย่าเฮ็ดแห้งไม่อีนี่คอยไหม
เอาไหมเอาไหมพี่น้อง
มาดูแมงดาน่ะ
นี่พี่น้องพี่น้องพี่น้องเฮ้ยอันนี้เขาเอิ้นลูกกบหวกกบเด้อพี่น้องเด้อเราไปบรูให้บูสมอไป
นะ ก่อนนะจุก่อนนะจุ
ก่อนอะโจะก่อนอะโจะนี่ส่วนมาอย่างสีเด้อพี่น้องเด้ออุ้ยได้บาทละหกเจ็ดโตแม่เฮาก็ใส่ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะเด
ได้ ช่วยกัน้เลย
มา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 เอาอีกเอาอีก
เอา สอนสะก่อนสอนสะก่อนยกขึ้นมาจะ
อ่าอะไรก็ฮูบเลยหนู
เอาไอ้หนี่แม่พี่ตอนอย่ามากวน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียอ่อนเลย
เอาอีโถเอาแมงดาโช
เสียอ่อนเลยฮูบเลยยังไงเอา
อันนี้ขี่ก้อนขี้ดินเด้อพี่น้องเด้อ
มึงอย่าเห็นนั่นแม่เวลามึงสอนนะมึงต้องสอนยาวแล้วไม่ต้องเห็นเลิก
เอาไปโถแมงดาอ่อน
เอียนมาน้ำเอียน่มาน้ำ
นี
อ่อนอ่อนละฮะโจละฮะ
จุเดียงจุ อะจุไหมจุเลยอ่อนจิจุเลยอ่อนเกินไปเกินแมงดาน
โจ แมงดาก็เปาะแมงอือ
เออเออไม่ต้องโจะไม่ต้องโจะ
อะไรก็เสั่งเลยหน่วยวูหนู
อะเยอะอะเยอะว่าย
เออ
จ้ะ
อะเยอะว่ายละตะเกียบ
ใครก็
เออเห็นนั่นน่ะละเนี้ย
เห็นยาวๆมันสิบอก
เออเนี้ยเป็นสันละเออเห็นนั่นน่ะละ
ว้าว เอา
มาพ่อไปนี่ยก
เอาตืดยาวเลยเด้อบัดนี้ ว้าว ได้จากโตได้จากโตอันนี้ นับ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 เอ้าแมงดากลับมาลงพี่น้องว้าย
แมงดาตัวหนึ่งพอแหละ
แมงดามาลีสลามแมงดามาลีสลาม
ว้าวนะแม่ชุมไปเบิ่ง
ป๊า
แมงดากระถือ
บพี่โต ป๊าบจับแมงดาก่อนพี่น้อง จับแมงดาก่อนค่ะ จับแมงดาก่อนว้ายมันหยวมป๊าดติโทเฮาก็เอาใส่ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยหมานคักหมานคักหมานคักมือนี่
อะสอนอีก
เอาอีกจักบาทเบิ่งดูพี่น้องมันสิได้จักโตบัดนี้
ไม่ต้องจุพวกไปนะ
โอ้ยมันเห็ดซ่าโพดละมั้งมันก็บ่ทันหรอวะอันนี้
มึงอย่า
จวดป๊า
บ้า
ด
อันเรนจะดื่มเจอ
อันนี้เขาเอิ้นแมงหยังเซล
มันไม่งอดน้ำจังยังหรอก
บงอากบงอาก
บุงอา
แมงสีเสียดอะ เฮ้ย
มาเบิ่งบอนี่ลูกหัว
ได้จากโตเอาได้จากโตพี่น้อง ได้จากโตอันนี้
ฉันว่าได้บานละกำเด้อพี่
ป้าดติโถค่ะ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 มื้อนี้มานำกันหลายคนเนอะค่ะ เด้อพากันมาตะลุย มันเป็นอาหารของแสบอีสานเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ
ได้จักโตแล้วพี่น้องมันดู
ป้า ดอาหารสุดยอดเลยเด้นี่แซ่บกว่าแม่มันผู้ใดนี่
ยามยามนี้
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยหากิน
มาเด้อมาเด้
ตามฤดูกาลนะคะ
อ ทางมุกพี่เด้อพี่น้องเด้
อ้าว
อ่ะ
อตามมาแล้วเด้อ
ธรรมดานะยามนี่
เดี๋ยว
ดองกบดองกบมาเด้อ
มันอึดเนาะ
เดี๋ยวสาวไทยบูสิ
เห็นบ่เห็นบ่
หาสอนให้มันพอกินเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะมันได้หลายอย่างใดเดี๋ยวสิอันลงคลิปให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะสวัสดี
ฟังพูดกันไล่สดเด้อพี่น้องเอ้ย คนไล่